สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ เจ้าของร้าน Let's Sweet ค่ะ อาหารที่ขายในร้านคือของเราจะเป็นแพนเค้ก house อะค่ะ ก็คือจะเน้นเป็นเมนูแพนเค้กเป็นหลัก เด็ดเด็ดของร้านแนะนำเลยก็จะเป็นแพนเค้กสตรอเบอรี่สดกับนูเทลล่าค่ะ แล้วก็กล้วยหอม เราจะเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีม homemade หนึ่งลูกค่ะ ชอบสีสันเยอะๆ ก็เลยจะเอาทุกสีมาใส่ไว้ในร้านหมดเลย อยากให้ร้านออกเป็นสไตล์อบอุ่นอบอุ่น เป็นกันเองอะค่ะ มานั่งพบปะสังสรรค์พูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนมาหวานกันนะคะ ไม่ใช่ว่ามานั่งทานขนมหวานอย่างเดียว คือหวานในฐานะแบบว่าเพื่อนๆ มานั่งคุยกันพบปะสังสรรค์หรือจะเป็นคู่รักหรือจะเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอฝากร้าน Let's Sweet ที่สยามสแควร์ซอยสามไว้ด้วยค่ะ